คืนนี้ ฉันจะขอเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่เวรดึกของโรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่ง เรื่องนี้ไม่มีใครอยากพูดถึงนัก เพราะมันเกี่ยวกับทางเดินยาวในอาคารหลังเก่า ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่า ทางเดินที่ไม่ควรผ่านหลังเที่ยงคืน หลายคนเชื่อว่า บางสิ่งบางอย่างยังคงเดินอยู่ตรงนั้น แม้ว่าโรงพยาบาลจะสร้างตึกใหม่แล้วก็ตาม คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ เวรดึกเริ่มตอนสี่ทุ่ม ฝนตกพรำๆ ลมแรงจนได้ยินเสียงใบไม้ขูดกับหน้าต่าง พยาบาลสาวชื่อเมย์ทำงานมาได้สามปี เธอคุ้นกับเวรดึกดี แต่คืนนั้นมีบางอย่างที่ไม่เหมือนทุกคืน ประมาณตีสองครึ่ง เมย์ได้รับโทรศัพท์จากห้องฉุกเฉิน ให้ช่วยขึ้นไปส่งแฟ้มประวัติผู้ป่วยที่วอร์ดชั้นสามเธอเดินออกจากเคาน์เตอร์ พร้อมถือไฟฉายเล็กๆในมือ ตึกหลังนั้นเงียบจนได้ยินเสียงเครื่องปรับอากาศหึ่งๆอยู่ไกลๆ ไฟนีออนบางดวงกระพริบช้าๆ เหมือนคนหายใจติดขัด เมย์เดินไปตามทางเดินที่ทอดยาวสุดสายตา สองข้างเป็นห้องพักผู้ป่วยที่ปิดไฟหมดแล้ว ขณะที่เธอเดินผ่านหน้าห้องหมายเลข สามศูนย์เก้า เธอรู้สึกได้ถึง ลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านด้านหลัง ทั้งที่ทางเดินนั้นปิดหมดเลย ไม่มีหน้าต่างเปิดเลย เธอหันกลับไปดู ไม่มีใคร แต่สิ่งที่ทำให้เธอชะงักคือ เสียงฝีเท้าคู่หนึ่ง เดินตามหลังมา ช้าๆ ชัดๆ เมย์หันกลับไปอีกครั้ง ทางเดินว่างเปล่า เธอสูดหายใจลึก พยายามบอกตัวเองว่า อาจจะเป็นเสียงสะท้อน แต่เมื่อเธอเดินต่อ เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนใครบางคนเดินตามในระยะเท่าเดิมตลอด เมย์มาถึงหน้าลิฟต์ฝั่งหลังตึก ใต้ไฟดวงเล็กๆเหนือประตูเขียนว่า ชำรุด ห้ามใช้ แต่แสงไฟสีแดงบนปุ่มเรียกลิฟต์กลับกระพริบช้าๆ เหมือนมีคนเพิ่งกดไป เธอคิดว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่อีกคนอยู่ข้างใน แต่พอประตูลิฟต์เปิดออก มันว่างเปล่า มีเพียงกลิ่นยาผสมกลิ่นสนิม และรอยเท้าเปียกน้ำลากออกมานอกประตู เมย์ถอยหลังหนึ่งก้าว ใจเริ่มเต้นแรง ขณะนั้นเอง ไฟในลิฟต์กระพริบสองครั้ง แล้วดับลง เหลือแต่ความมืดสนิท เมย์ตั้งใจจะเดินหนีกลับ แต่บางอย่างทำให้เธอหยุด กระจกบานเล็กข้างประตูลิฟต์สะท้อนเงาของคน เป็นเงาร่างสูงในชุดคนไข้สีซีด ก้มหน้า แต่เมื่อเมย์หันกลับไปดูตรงๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เธอใจสั่น แต่พยายามตั้งสติ รีบเดินต่อไปยังห้องบันทึกเวร แต่ระหว่างทาง เสียงฝีเท้าที่เธอเคยได้ยิน ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ เร็วกว่าเดิม เหมือนกำลังวิ่งเข้ามาใกล้ เธอหันกลับสุดแรงแล้วตะโกนว่า ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียง ตอบมีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วๆ ตามหลังมา เช้าวันรุ่งขึ้น เมย์เล่าเรื่องทั้งหมดให้หัวหน้าเวรฟัง หัวหน้านิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า เมื่อคืน เธอเดินผ่านตึกหลังเก่าหรือเปล่า ลิฟต์ที่เธอเห็นถูกปิดใช้งานตั้งแต่ปีที่แล้ว หลังจากมีเหตุคนไข้ตกเสียชีวิตในลิฟต์ตอนตีสาม ตอนนั้น ฝนก็ตกเหมือนเมื่อคืนนี้เลย หัวหน้าเล่าต่อว่า หลังเหตุการณ์นั้น เจ้าหน้าที่หลายคนได้ยินเสียงฝีเท้าในทางเดินช่วงตีสองถึงตีสาม และทุกครั้งที่มีใครเดินผ่านตึกนั้นตอนฝนตก มักจะได้กลิ่นยากับเสียงหายใจจากที่ว่างเปล่าเสมอ เมลาออกจากเวรดึกหลังจากนั้นไม่นาน เธอไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์คืนนั้นอีกเลย แต่จนถึงทุกวันนี้ เจ้าหน้าที่หลายคนยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าในทางเดินเดิม เสียงที่เดินตามจังหวะของคนมีชีวิต แต่ไม่มีร่างใดสะท้อนในกระจกอีกเลย นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่ง ทางเดินที่หลายคนบอกว่า หลังเที่ยงคืน อย่าเดินคนเดียว ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์คล้ายกัน ลองคอมเมนต์เล่าไว้ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังตอนต่อไปของเสียงจากเวรดึก เพราะคืนนี้อาจเป็นคืนของคุณก็ได้